สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ ครับสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมมาเจอกับช่างหนุ่มอีกแล้วนะครับ ผมคุณผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนะครับ งานเปิดแผลก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนการโป๊สีนะครับ คุณผู้ชม งานเปิดปากแผลนะครับ เป็นงานขั้นตอนแรกๆนะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณผู้ชมขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ผมในการเปิดปากแผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปากแผลรอยเคาะ เปิดปากแผลรอยหินเจีย เปิดปากแผลรอยลักยิ้ม อะไรพวกนี้จะเป็นงานเปิดปากแผล เพื่อจะไปสู่ขั้นตอนการโป๊สีต่อไปนะครับ คุณผู้ชม เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึงงานเปิดปากแผลยังไงนะครับ ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะครับ ผมก็จะมีนะครับถุงมือนะครับ ผมเราจะหลีกเลี่ยงการเอามือสัมผัสชิ้นงานนะครับ คุณผู้ชมเพื่อลดคราบเหงื่อคราบไคลนะครับ ที่อาจจะไปติดกับชิ้นงานได้นะครับ ผม ต่อไปก็จะเป็นเครื่องขัดลมนะครับ ผมเครื่องขัดลมนะครับ ก็จะทุ่นแรงเรานะครับ จะใช้คู่กับกระดาษทราย 6 นิ้วนะครับ เบอร์ 80 นะครับ คุณผู้ชม ก็ติดใส่กับเครื่องไปนะครับ แล้วก็เสียบสายลมนะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราจะขัดบริเวณขอบแผลที่มีการเจียนะครับ คุณผู้ชมก็คือช่วงนี้มันจะเป็นรอยต่อระหว่างเหล็กกับสีนะครับ มันจะเป็นขั้นนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ขัดแผลพวกนี้นะครับ ขัดขอบให้มันเรียบกลืนกันก่อนนะครับ อย่าให้มันขอบสีระหว่างสีกับเหล็กนะครับ ที่มันมีลักษณะเป็นขั้นนะครับ เราต้องขัดในส่วนนี้ให้มันกลืนกันก่อนนะครับ ผมมาดูกันครับ นี่นะครับผมมันจะเป็นลักษณะกลมกลืนกันแบบนี้นะครับ ขอบที่ยังไม่ได้ขัด มันจะเป็นขั้นๆนะครับ เวลาเราขัดแล้วมันก็จะกลืนกันแบบนี้นะครับ เราก็จะขัดในส่วนบริเวณนี้ไปก่อนนะครับผม ขอบสีที่มันไม่กลืนกันนะครับ เวลาเราไปโป๊ทับนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะยุบขอบพวกนี้นะครับ มีโอกาสที่จะยุบขอบเป็นเส้นนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขัดขอบสีเก่าพวกนี้นะครับ ให้ขอบมันเรียบกลมกลืนกันก่อนนะครับผม พอหลังจากขอบกลมกลืนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขัดออกนอกบริเวณอีกสักประมาณ1คืบนะครับผม ก็ประมาณกะเอานะครับผมจากบริเวณขอบแผลนะครับ ก็ขัดออกไปอีกสักประมาณ1คืบนะครับ วิธีการขัดนะครับผมเราจะขัดสร้างเส้นนะครับ ให้ลึกเลยนะครับ ให้ลึกจนหน้าแลกเกอร์มันด้านซีดด้านไปเลยนะครับผมเราจะไม่ขัดให้มีความเงานะครับ ถ้ามีส่วนไหนที่มันเป็นแบบว่าแลกเกอร์ยังมองเห็นลายๆเงาๆอยู่นะครับ เราต้องขัดซ้ำนะครับ ให้หน้าแลกเกอร์มันด้านนะครับ ลักษณะเส้นมันจะลงลึกๆนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อการยึดเกาะของเนื้อสีโป๊ที่แน่นหนานั่นเองนะครับผมมาดูกันครับ นี่นะครับผมชั้นแลกเกอร์เนี่ยแทบจะทะลุไปเลยนะครับ แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องโป๊อยู่ดีนะครับ มาดูในส่วนที่มันยังขัดไม่พอนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเห็นแบบเป็นลายๆเงาๆแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมขัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปโป๊ทับไปนะครับ บริเวณนี้สีโป๊มันจะยึดเกาะไม่ดีนะครับ เราต้องขัดให้ได้แบบนี้นะครับ คุณผู้ชม ไปกันต่อครับผม หลังจากที่ขัดเสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมแต่เนื่องด้วยนะครับฝาท้ายอันนี้เป็นฝาท้ายรถมือสองนะครับก็มีคลื่นนะครับลักษณะคลื่นเล็กๆนะครับเต็มบานเลยนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องขัดโป๊ทั้งชิ้นนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะไล่คลื่นริ้วเล็กๆพวกนั้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมันก็มีรอยขีดข่วนลึกๆอยู่เป็นช่วงๆครับลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเราก็ต้องขัดให้ขอบมันกลมกลืนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นขีดนะครับเวลาเราเอาเล็บไปจิกหรือเอาอะไรไปลองสัมผัสดูเนี่ยมันจะเป็นร่องเป็นขีดแบบนั้นก็ไม่ได้นะครับเราต้องขัดให้ขอบมันกลมกลืนแบบนี้นะครับเพื่อให้สีโป๊ที่จะโป๊ทับลงไปเนี่ยมันประสานรอยต่อพวกนี้ได้ดีนะครับคุณผู้ชมทำแบบนี้ทุกแผลนะครับผม ก็เพียงเท่านี้เองนะครับงานลักษณะการเปิดปากแผลเพื่อจะไปสู่ขั้นตอนการโป๊สีต่อไปนะครับแล้วก็เป่านะครับผมเช็ดฝุ่นทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะครับและสุดท้ายเราก็มาฉีดพ่นน้ำยาซิลิโคนออฟเพื่อทำความสะอาดคราบสกปรกอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปมาดูแผลหลังจากที่เปิดได้นะครับผมแผลจะอยู่บริเวณนี้นะครับแผลที่มันบุบแต่ว่าเราจำเป็นต้องเปิดแผลออกไปกว้างสักเล็กน้อยนะครับเพื่อจะเป็นการไกล่เกลี่ยขอบสีโป๊นะครับเวลาเราโป๊ทับไปนะครับขอบมันจะได้บางนะครับผม นี่นะครับผมขัดให้ด้านแบบนี้นะครับคุณผู้ชมขัดให้ลงลึกๆเลยนะครับเพื่อการยึดเกาะของสีโป๊ที่ดีนะครับผม ต้องขัดให้ได้แบบนี้นะครับอันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับก่อนที่เราจะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขอบเนี่ยขัดให้กลมกลืนแบบนี้นะครับผม ถ้าขัดได้แบบนี้นะครับสีโป๊ที่เราจะโป๊ทับลงไปนะครับมันก็จะยึดเกาะกับพื้นผิวได้แน่นหนานะครับคุณผู้ชมมันก็จะยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานเลยครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ผมก็เอาเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในการเปิดปากแผลเพื่อจะไปสู่ขั้นตอนการโป๊สีนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดประการใดนะครับผมช่างหนุ่มก็ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมพี่น้องท่านไหนมีคำติชมคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็เชิญร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปหน้าขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการ โป๊สีโป๊ไฟเบอร์ในบริเวณที่ทะลุเหล็กนะครับหรือว่างานเหล็กเปลือยนั่นเองนะครับไว้รอติดตามชม EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ขั้นตอนนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาไปแล้วนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ